ผมไม่ใช่เซลล์ ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย ไม่ใช่พนักงานขาย ผมดูแลลูกค้าเองทุกเคสครับ
สำหรับการปลดล็อกประตูนะครับ เพียงแค่เรามีกุญแจติดตัวนะครับ ก็สามารถเปิดล็อกได้นะครับ โดยการที่ว่าเราเอามือสอดใส่เข้าไปในตัวเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกให้ปกติเลยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เราก็สามารถเปิดประตูได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปนั่งนะครับ ในการเปิดสตาร์ทรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เสียบกุญแจเข้าไปในเบ้ากุญแจนะครับ รุ่นนี้ พอเสียบเข้าไปปุ๊บนะฮะ ไฟหน้าจอก็จะเด้งขึ้นนะครับ ถือว่าเราเปิดกุญแจแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกด push start ได้เลย เป็นรถที่สตาร์ทง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ
ตอนนี้ผมขับมือเดียวนะครับ คือช่วงล่างมันนิ่งมากนะครับ มือเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ
โอเคครับสำหรับ BMW E เก้าสิบ คันนี้ครับ คันนี้เป็น แอล ซี ไอ แล้วด้วยนะครับ ตัวพิเศษสุดเลยคือตัวท็อปนะครับ เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอาไปทำสปาภายในและภายนอกให้นะครับ คันนี้พร้อมขายครับ ช่วงล่างใหม่คุ้มๆครับ พร้อมใช้แน่นอนสำหรับรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากครับ น่าใช้มากครับ ต้องดีเซลเท่านั้นครับ ณ ยุคนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยครับ เดี๋ยวผมเอาไปทำสปาให้ใหม่ แล้วก็คันนี้นะครับ ก็ติดตั้งพวกไฟหน้า พวก daylight อะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดแต่งของ BMW คันนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับไฟหน้า อ่ะ คุ้มมากครับ เรามาดู BMW E เก้าสิบ ครับ คันนี้เป็น สามสองศูนย์ ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนวัตกรรมใหม่นะครับ ก็ตัว แอล ซี ไอ นั่นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับสำหรับคันนี้อันดับแรกเลยคือ ผมเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับ คันนี้ฝากติดตามด้วย ตัดสินใจขายแล้ว แล้วคันนี้ก็ได้อ่า service เรื่องโช้คมาแล้วนะครับ ทั้งสี่ต้น โช้คก็จะเป็นยี่ห้อของโคนิครับ เป็นโช้คญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทำช่วงล่างใหม่ด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดู โช้คใหม่นะครับ ไม่ใช่โช้คมือสองนะครับ โช้คใหม่ๆเลยเบิกใหม่ๆนะครับ แล้วก็เพิ่งมาขับลุยฝนได้ไม่นาน เดี๋ยวผมทำสปาให้ ส่วนด้านหน้านะครับ โช้คใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับ อย่างที่ผมบอก โช้คมันอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือช่วงล่างมันก็จะเปื้อนๆนิดนึง เพราะว่ารถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ก็ได้ทำใหม่แล้ว ช่วงล่างก็ทำใหม่ครับ พวกลูกหมากปีกนกนี่ครับ มันก็ยังดูใหม่อยู่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย ช่วงล่างโล่ใหม่ทั้งชุดนะครับ แน่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ติ๊กเกอร์ยังไม่เปื้อนมากนะครับ แล้วก็พวกลูกหมากอะไรเงี้ย เปลี่ยนใหม่นะครับ เบิกใหม่หมด เดี๋ยวให้ดูนะครับ คันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยครับ เปลี่ยนใหม่น็อตยังใหม่ๆนะครับน็อตยังใหม่ๆอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้ผมก็มี BMW E เก้าสิบ คันนี้ก็จะเป็นปี สองพันเก้า ครับสำหรับตัว E เก้าสิบ นะครับสำหรับโฉม Body E เก้าสิบ Saloon นะครับ มีตั้งแต่โฉมปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสอง ครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัว แอล ซี ไอ ก็มีตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสอง ครับ สองพันสิบสาม ก็เปลี่ยนโฉมเป็น เอฟ สามสิบ เรียบร้อยนะครับสำหรับ แอล ซี ไอ ก็จะแตกต่างกันตั้งแต่เรื่องกระจังหน้าไฟท้ายนะครับ แต่คันนี้เป็น แอล ซี ไอ แล้วเรียบร้อย จดทะเบียนปี ศูนย์เก้า จดทะเบียนตรงปีครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับ ตัวนี้เคลม top speed ไว้ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หล่อแรงประหยัดน้ำมันต้องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเท่านั้นครับสำหรับเรื่องน้ำมันนะครับ ก็เคลมไว้ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวใหม่ครับ นวัตกรรมใหม่นอกเหนือจากตัวที่ไม่ใช่ แอล ซี ไอ นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟหน้ามาใหม่ เป็นของประดับยนต์นอกนะครับ ดีไซน์ของเขาจะสวยมากนะครับสำหรับรถ BMW E เก้าสิบ คันนี้ คันนี้จะเป็นตัว สามสองศูนย์ ดี ครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ กันชนหน้าก็จะมาพร้อมกับ M ชุด M Sport นะครับ แล้วก็กันชนท้ายท่อไอเสียออกท่อคู่เป็นทรง M Sport ครับแล้วก็ภายในครับก็จะเป็นภายในสีดำครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ มี push start นะครับ จริงๆ BMW E เก้าสิบ เนี่ยก็จะมี push start ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ขึ้นมาถึงปี สองพันสิบสอง ครับ แต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless ครับ แล้วก็มีออปชันภายในก็จะมี cruise control นะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรายงานแล้วก็รีวิวตรงๆให้หมดทุกอย่างครับ คันนี้เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นครับ วิ่ง ศูนย์ กิโล ยางปีปัจจุบันด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ ยางใหม่นะครับ ไม่ใช่ยางมือสองสำหรับรถผมนะครับ ขายแบบบ้านๆ แต่ที่แน่ๆเลยคือผมดูแลลูกค้าถึงแน่นอนครับ เพราะว่ารถผมขายเองทุกคันทำเองทุกคัน ไม่มีผ่านเซลล์ ไม่มีผ่านนายหน้า รถผมคันที่ผมบอกว่าผมขายเองคือรถผมเองคันที่ผมบอกว่าคือรถฝากขายก็คือรถฝากขายนะครับสำหรับรถแต่ละคันที่ผมนำมาขาย รถผมจะไม่มีรถประมูลครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ รถได้เซอร์วิสใหญ่มาแล้วนะครับ ตั้งแต่เรื่องช่วงล่างเรื่องโช้คเรื่องยางคุ้มมากๆครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบตัวรถครับว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับ BMW E เก้าสิบ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วก็รายงานตรงๆครับสำหรับ BMW E เก้าสิบ คันนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะครับสำหรับ แอล ซี ไอ เนี่ยมีตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากแล้วก็ชุดแต่งไฟหน้าเนี่ยติดตั้งมาใหม่นะครับ ออกแบบดีไซน์ได้สวยมากนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แล้วก็รีวิวตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับ ก่อนที่จะไปดูภายในแล้วก็ตัว accessory ต่างๆ แล้วก็ของแต่งต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องแล้วก็ภายในรายละเอียดตัวรถนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆครับสำหรับทุกคนที่ชอบรถชอบการรีวิวของผมครับคันนี้ดีไซน์ของ BMW นะครับสำหรับฝาครอบเครื่องของ BMW ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ของ BMW E เก้าสิบ นะครับ มีตั้งแต่ หก สูบ สี่ สูบเบนซินนะครับ แล้วก็จะมีผมไม่แน่ใจนะไม่มี หก สูบหรือเปล่านะครับสำหรับดีเซล แต่ ห้าสองห้า มีแน่นอนครับ แต่สำหรับรถคันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สี่ สูบครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ รถ service มาดีครับ ด้านหน้านะครับคานหน้าของตัวรถนะครับคานหน้าเดิมเบ้าหัวโช้คเดิมทุกอย่างเดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับเบ้าหัวโช้คนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมแท้จากโรงงานครับสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงานครับ ผมไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่ารถผมเป็นรถบ้านครับ ไม่มีการย้อมแมวขายหรือใด ๆ แน่นอนรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมการันตีเลยล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ตรวจสอบว่าเคยอุบัติเหตุหนักทีหลังเอามาคืนผมได้เลย แต่การเก็บสีมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าสีดำด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่อยู่ใน body ของ เอฟ สามสิบ นะครับ เป็นตัว BMW ในปี สองพันสิบสาม ขึ้นไปครับสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นของเดิมแท้ BMW ครับ สีด้านในของฝากระโปรงก็จะเป็นสีเดิมนะครับ แต่ว่าด้านนอกนะครับ ฝากระโปรงเคยขยับทำสีมาแล้วนะครับ เพราะว่ารถสีดำนะครับมันต้องเก็บริ้วรอยนะครับ เก็บรายละเอียดบ้างเป็นเรื่องปกติของการใช้งานครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล ซี ไอ อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าเป็นตัว แอล ซี ไอ เนี่ยด้านหลังไฟก็จะออกแบบมาสวยมากนะครับสำหรับไฟด้านหลัง ถ้าเกิดไม่ใช่ แอล ซี ไอ เนี่ยไฟมันก็จะเต็มตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเว้ามาให้นะครับ ถามว่าเราแปลงได้ไหมแปลงได้ครับ เอารุ่นที่ไม่ใช่ แอล ซี ไอ มาแปลงได้ แต่คันนี้เป็น แอล ซี ไอ แท้นะครับสำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกันชนชุดแต่งของ M Sport ครับ ออกแนวท่อคู่นะครับ ท่อก็จะเป็นท่อออกซ้าย แล้วก็มีเชื่อมออกด้านขวานะครับ ก็จะเป็นท่อออกแท้นะครับ ท่อออกแท้นะ แต่มีท่อเล็กๆอยู่นะครับ standard ของ BMW เลยนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นชุดแต่งของ M Sport นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport จากเจ้าของเดิมนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับรถคันนี้ เจ้าของรถดูแลดีมากครับ ด้านในสะอาด ภายในสะอาดมากนะครับ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างจะสะอาดมากครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบหมดนะครับ ด้านผูกฝากระโปรงนะครับแบกไลท์ด้านในนะครับ ก็ถือว่ายังสวยมากนะครับ เพราะว่าเป็นพรมด้วยนะครับ เก็บเสียงได้ดีมากๆ อุปกรณ์ของพยาบาลนะครับ ก็ยังอยู่ครบหมด คู่มืออะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของเขาดูแลดีครับ เพราะว่าวางไว้เป็นระเบียบมากๆ ก็จะมีช่องเก็บของเก็บเครื่องมือด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ของเดิมจากโรงงานครับ แต่แปลกมากใช่ไหมครับว่ารุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ อ่า ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของด้านหลังให้ด้วย เป็นที่สวยงามครับ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์มากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นของเดิมติดรถยนต์นะครับ ก็ยังมีครบให้อยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัว วางป้ายฉุกเฉินนะครับ ด้านหลังเวลารถเสียหรือว่ายางรั่วอะไรประมาณนี้ครับ มีมาให้นะครับ อ่า พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยไปให้ครับ ไม่ถอดป้ายนะครับ ให้ป้ายไปด้วยนะครับ ป้ายนี้ก็ลูกค้าเจ้าของเดิมเขาเสียตังค์ในการสลับซื้อมานะครับ เลขสวยนะครับ อ่า เลขสลับนะครับ บอดี้สวยมากครับ โดยรวมบอดี้สวยมาก เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของตัวรถครับ มุมขวาของตัวรถครับ ตัวนี้น็อตไม่เคยขยับครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ จากโรงงานของ BMW มีรอยปั๊มครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับ ซอกเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมการันตี ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้ว เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก่อน ตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ เอารถมาคืนผมได้เลยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้เป็นพยาน แล้วก็เป็นประกันกับลูกค้าได้เลยครับ ลูกค้าสบายใจได้ ผมขายรถบ้านๆครับ ผมขายรถบ้านๆ แต่ผมดูแลลูกค้าด้วยตัวเองครับ ผมไม่ให้มีเซลล์ไม่ได้มีเซลล์ไม่มีนายหน้า ไม่มีฝ่ายขายนะครับ ผมมีฝ่ายบริการก็คือตัวผมเองนะครับ ดูแลลูกค้าถึงแน่นอนสำหรับยางชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นยางที่ผมเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ไม่ใช่ยางมือสองหรือไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์ครับ ล้อแม็กของคันนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตรงรุ่นของ BMW ส่วนเบอร์ยางนะครับ ก็อยู่ที่ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ตรงนี้ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ เรื่องตำหนิเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะเก็บงานให้นะครับ ผมจะเก็บงานให้รถคันนี้มีตำหนิเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มีเม็ดสะเก็ดหินครับ เป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับของสีดำคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีไฟที่ไม่ใช่วงแหวนนะครับ แต่ว่าเป็นการออกแบบที่ให้เหมือนกับรถทันสมัยมากขึ้นนะครับ ถ้าวงแหวนเนี่ยมันจะดูคลาสสิกไปแล้วนะครับ แต่สำหรับรถคันนี้นะครับ ไฟหน้าไฟ daylight นะครับ ไฟ daylight เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะสำหรับด้านหน้านะครับก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ ที่ลูกค้าเดิมเขาติดตั้งมาใหม่ชุดนี้ประมาณหมื่น หมื่นสองนะครับ ชุดนี้หมื่นสองนะครับที่ติดตั้งมาใหม่ ของในกลุ่มคลับของ BMW เลยนะครับ แค่ไฟหน้าก็คุ้มแล้วนะสำหรับรถคันนี้ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนหน้าของ M Sport ครับ เป็นตัวกันชนหน้าแท้ของ M Sport ด้วยนะครับ ที่เปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิมนะครับ เป็นรถบ้านแท้ครับ เพราะว่ารถบ้านเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากครับ เพราะว่ารถเป็นรถที่ใช้งานไม่ใช่รถประกอบนะครับ หรือว่าไม่ใช่รถจดประกอบ หรือไม่ใช่รถประมูลโกงศูนย์แน่นอนครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านจริง ๆ แล้วก็พร้อมใช้จริงๆครับ เพราะว่าผมได้ service ใหญ่เรียบร้อยนะครับแม้ทั้งช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งเซ็ตเลยนะครับ พร้อมใช้ ถ้ารถคันนี้ช่วงล่างดังนะ เอามาคืนผมได้เลย อัตราเร่งไม่ดีเอามาคืนผมได้เลย แรงแล้วคุณจะติดใจกับ BMW แน่นอนครับสำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ สวยมาก โดยเฉพาะคันนี้สวยมากครับ เพราะว่าเป็นภายในดำสปอร์ตแท้ครับ แล้วก็จะมี iDrive นะครับ ตรงนี้สามารถปรับ control เครื่องเสียงที่ตรงกลางได้เลยนะครับ กลางคอนโซล เป็นเกียร์ออโต้หก speed ครับสำหรับรถรุ่นคันนี้นะ ก็จะมีจอ command ด้านกลางให้ด้วยนะครับ ก็จะมี control ต่อบลูทูธต่ออะไรได้หมดนะครับ แต่ว่า บลูทูธสามารถโทรได้นะครับ แต่ว่ายังรุ่นนี้ยังไม่สามารถต่อฟังเพลงได้นะครับ แต่เราสามารถเพิ่มออปชันตรงนี้ได้ สามารถไปซื้อออปชันตรงนี้ได้นะครับ ในการติดตั้งรับสัญญาณบลูทูธในการฟังเพลงนะครับ เครื่องเสียงดีมากครับ แอร์เย็นนะครับ ปกติเลยของการใช้งานของตัวรถนะครับ ภายในสวยมากครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้ภายในสวยมาก สามารถ control เครื่องเสียงนะครับ จอยสติ๊กตรงนี้สามารถใช้ใช้งานได้ครบหมด รถคันนี้นะครับก็เป็นไมล์ขาวนะครับเรียกเขาเรียกว่าจอขาว แอล ซี ไอ จะเป็นจอขาวนะครับเราโดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยออปชั่นไมล์ค่อนข้างจะสวยงามมากครับ แล้วก็รถคันนี้ก็วิ่งเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ นี่ครับ รถคันนี้สตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทง่ายมาก ออปชั่นทุกอย่างยังครบหมดนะครับ แล้วก็ มันให้ service แล้วนะครับ ตรงนี้ ผมไปเปลี่ยนยางมาเซ็นเซอร์ผ้าเบรกนะครับ ผมต้องเปลี่ยน เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ผ้าเบรกครับ มันขาด เพราะว่าผมมือไปโดนอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ผมสั่งให้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมแก้ปัญหาให้ อันนี้นะครับวิ่งเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นครับ ในสไตล์รถปีนี้ รถยุคนี้ เครื่องดีเซล ถือว่าวิ่งน้อยมากครับ เพราะว่ารถดีเซลส่วนใหญ่ประหยัดน้ำมัน แล้วคนวิ่งใช้งานกันเยอะมาก ไม่แท้ไม่แท้ดูจากภายในครับ ดูจากพวงมาลัยครับ สวยมากครับ พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนครับ ดูจากหัวเกียร์ครับ ดูจากภายในดูจากเบาะนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบาะให้ดู หัวเกียร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนครับ เพราะว่าคันนี้เป็นไมล์แท้ แล้วก็เป็นรถบ้านแท้ๆครับ นะฮะ แล้วก็แอร์อะไรใช้งานได้ครบหมดนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดีครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลปกติเลยมันจะมีเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่เงียบเหมือนเบนซินนะครับสำหรับผู้คนที่ชอบความประหยัดนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้านาอาที่ชอบความประหยัดต้อง BMW ดีเซลเท่านั้น แรงด้วยนะครับ คุณใช้แล้วจะติดใจมากสำหรับตัวเบาะนะครับของรถคันนี้ตัวเบาะค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้เดิมจาก BMW ครับ ภายในสวยมากครับสติ๊กเกอร์อะไรยังต่างๆ ยังอยู่ครบหมดครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เสา A เสา B ยังอยู่ครบหมดครับ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงาน BMW ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานครับ เนื้อสีนะครับจะต่ำกว่าเนื้อสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์พวกนี้หาซื้อไม่ค่อยได้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเพจของ BMW ครบครับ คันนี้ สามสองศูนย์ ดี แท้ครับ เอ็น สี่ เจ็ด บี ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ รหัสเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้รหัสรถครับ เป็น สามสองศูนย์ ดี แท้ครับ ไม่ใช่รถเครื่องยนต์เบนซินมาวางดีเซล ไม่ใช่นะครับ เป็นรถแท้นะครับ เป็นรถแท้ไม่ใช่รถจดประกอบด้วยนะครับสำหรับชายบันไดนะครับ ด้านในนะครับทำสปาให้ใหม่หมด จริงๆอ่ะไม่ได้ทำอะไรมากเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มมาก เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผม service เรื่องของเหลวให้ทั้งหมด ไม่ต้องห่วงครับ ดูภายในของคนนั่งตอนหลังกันบ้างครับ ภายในสวยมากครับ แผงประตูจะสวยทุกบาน ไม่ต้องถ่ายอะไรมากมายเลย แต่ผมอยากจะถ่ายให้แล้วก็จริง ๆ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเลยนะ แต่ผมจะถ่ายให้ดูครับ ว่ารถคันนี้มันสวยจริง ๆ ภายในสวยครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ ตัวนี้ก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูท้ายคลิปครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อนนะครับ สวยมาก ไปดูด้านซ้ายของตัวรถก่อนสำหรับภายในด้านซ้ายของตัวรถครับค่อนข้างจะสวยมากครับตำหนิน้อยมาก ตรงนี้นะครับของ BMW ชอบเหนียวนะครับ ผมเปลี่ยนให้ละนะครับ จะเป็นอของงานทั่วไปนะครับ แต่ว่าดีกว่าของแท้แน่นอนของแท้เนี่ยมันจะเปื่อยแล้วก็จะเหนียวนะครับ ทุกคันเลยนะครับสำหรับตัว บี เอ็ม รุ่น อี เก้าสิบ ชายบันไดสวยมากครับ รถไม่มีตำหนิเลยนะครับ ตรงนี้รถไม่มีตำหนิ ถามว่ามีตำหนิไหมมันน้อยครับน้อยมากนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ย เจ้าของดูแลดีมาก เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ สามารถปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสติกเกอร์เดิมแท้จากโรงงานสติกเกอร์แอร์แบ็กอะไรยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้เสาเดิมรอยต่อเดิมทุกอย่างเดิมครับ อ่า ถ้าเกิดว่ารถรถเคยชนหนักหรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็จะรายงานตรงๆนะครับ ไปดูคลิปเก่าผมได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ผมขออนุญาตไม่ดึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกลัวขาดนะครับ เดี๋ยวกลัวขาด แต่ผมรับประกันครับ รับประกัน รับประกันแน่นอนครับว่ารถผมไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับสำหรับรถทุกคัน อ่ะมาดูด้านหลังของคนนั่งตอนหลังด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็ติดตั้งมาใหม่นะครับ ทั้งสี่อันอ่าตรงนี้แผงประตูสวยมากครับ ไม่ค่อยมีคนนั่งหรอกนะครับสำหรับรถคันนี้ ส่วนมากจอดส่วนใหญ่ เจ้าของเดิมมีเบนซ์ด้วยนะ เจ้าของเดิมมีเบนซ์ด้วย ส่วนมากจะใช้เบนซ์แต่ บี เอ็ม เนี่ยมันจะออกแนวสปอร์ต วัยรุ่นขับ แรง ความนุ่มนวลก็เป็นรองเบนซ์อยู่แล้วนะครับสำหรับรถ BMW ออกแบบมาได้สปอร์ตมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับช่วงล่าง รถค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ใช้คำว่าสวยมากผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้สภาพมันอธิบายดีกว่านะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอย่างที่ผมบอกไป ของ แอล ซี ไอ จะเป็น แอล อี ดี นะครับรถค่อนข้างที่จะสวยมากย้ำแล้วย้ำอีกพูดแล้วพูดอีกนะครับจากการที่ผมรีวิวไปนะครับผมก็จะพามาลองขับด้วยนะครับสำหรับ BMW E เก้าสิบ นะครับ สามสองศูนย์ ดี เครื่องดีเซลคันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองอัตราเร่ง บอกได้เลยว่าใช้แล้วติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวออปชันข้างในนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับเช็คระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับสำหรับรถคันนี้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับกระจกใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับทุกบาน เพราะรถคันนี้สมบูรณ์มากครับเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรถดีมาก ถ้าเกิดว่าอะไรแตกอะไรพังเนี่ย เขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับนี่ครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับคันนี้ออปชั่นครบนะเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับพับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ครับ กระจกพับไฟฟ้าทั้งสองข้างใช้งานได้ครบหมดปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่ารถคันนี้จะไม่สมบูรณ์นะครับเจ้าของเดิมละเอียดไม่ละเอียดนะครับดูจากการติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับต้องเป็น built-in เท่านั้น เจ้าของรถเดิมละเอียดมากใส่ใจในเรื่องรถมากนะครับมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังตรงนี้ขาด Memory Card เอส ดี ไปนะครับเจ้าของเดิมถอดออกนะครับอ่ะโอเคครับด้านหลังก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับไฟเพดาน อะไรใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับไฟเพดานใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับมอเตอร์ไม่ล้านะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆสำหรับรถคันนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาลองอัตราเร่งแล้วก็พาลองขับกันด้วยนะครับ แล้วก็ลองเกียร์ไปในตัวนะครับคันนี้ก็จะมี cruise control มาให้ด้วย พวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ครบหมดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าใช้งานคุ้มแล้วก็ติดใจอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาลองอัตราเร่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับไฟหน้าอ่าไฟหน้าปัดนะครับจะมีโชว์สีส้มๆนิดนึงอาจจะเป็นเซ็นเซอร์เบรกนะครับเพราะว่าผมได้ไปเปลี่ยนยางมาใหม่ นี่ครับ โอ้โห ดึงมาก อือหือ นี่ครับ เป็นรถที่ใช้ดีมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วบวกด้วยความแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดมาก คันนี้ช่วงล่างดีมากครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับช่วงล่างรถคันนี้ ตอนนี้ผมขับมือเดียวอยู่นะ ขับมือเดียวร้อยหกสิบนะครับ เนี่ย ขับมือเดียว ตอนนี้ผมขับมือเดียวนะครับ คือช่วงล่างมันนิ่งมากนะครับ มือเดียวร้อยแปดสิบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหาว่าโม้นะครับ เดี๋ยวหาว่าโม้ มือเดียวร้อยแปดสิบ นี่ครับ อ่ะ อันตรายครับ อันนี้ผมเป็นการ test ให้ดูเฉยๆครับ ถนนโล่งนะครับ อย่าดราม่านะครับ ผมรีวิวรถให้ดูแบบจริงใจทุกคันนะครับ ขับดีก็บอกว่าขับดี เนี่ย ขับดีมากนะครับ ขับดีมากจริงๆ เมื่อกี้ผมขับมือเดียวมาตลอดนะครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งผมจับกล้อง แต่จริงๆอ่ะมันเป็นอันตรายครับ ผมขอ test แค่ระยะสั้นๆนะครับ ในถนนโล่ง อ่า โอเคนะ อย่าดราม่านะครับ เพราะว่าผม test ด้วยความจริงใจนะครับ นี่ฮะ โอ้โห อัตราเร่งดีมาก นี่ฮะ ก็เกียร์ก็ตอบสนอง เกียร์ตอบสนองได้ดีมากนะครับ อ่า โอเคครับ อันตรายครับ ผมขอแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าดราม่าผมเลยนะครับ เพราะว่าผมพยายามจะแสดงความจริงใจให้กับลูกค้า ทั้งอ่าผู้อยากซื้อ ผู้อยากใช้รถ ผู้อยากดูรีวิว อยากดูอัตราเร่ง ในรถรุ่นนี้นี้ ในรถรุ่นนั้นนะครับ เพราะว่าของผมไม่มีอ่าสนาม test ให้ดู แต่ว่าเมื่อกี้ถนนโล่งนะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูได้นะครับ ถ้าถนนไม่โล่งผมก็ไม่ไม่ไม่กล้าขับขนาดนี้นะครับ ผมจริงใจครับ ถ่ายให้ดูเลย อัตราเร่งดีมากสำหรับเครื่องดีเซลครับ โอเคครับสำหรับรถ BMW E เก้าสิบ คันนี้ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่แรงประหยัดนะครับ เพราะว่ามันจะมี turbo torque เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงบิดดีมากนะครับ ความเร็วนะครับ top speed อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆครับ วิ่งประหยัดได้ถึงที่ BMW เขาเคลมไว้นะครับ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในเรื่องความประหยัดน้ำมันสำหรับรถคันนี้ครับ ผมขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นเครื่องตัวนวัตกรรมใหม่ที่อยู่ใน body ของ เอฟ สามสิบ นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มแรงประหยัดมากนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่จากที่ตัวที่ไม่ใช่ แอล ซี ไอ หรือว่าก่อนหน้านี้นะครับ เครื่องดีเซลก็จะมีตั้งแต่ปี ศูนย์แปด ขึ้นไป แต่ว่าปี ศูนย์แปด ไม่ใช่ แอล ซี ไอ นะ แต่คันนี้เป็นปี ศูนย์เก้า ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ BMW E เก้าสิบ คันนี้ สวัสดีครับ